สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาอธิบายยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตากนะครับ แต่เป็น ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากสอง ไม่ใช่หนึ่งนะครับ หนึ่งนั้นเป็นพระเจ้าตากแท้จริงเลยนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่คราวนี้ ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากสอง ในยุค AI ในยุค AI นะฮะ เพราะฉะนั้นคนละยุคกัน นะฮะ ขบวนการนั้น หลักการเหมือนกันก็คือมี ที่นี่ใช้ ตามรอยพระเจ้าตากหนึ่ง ด้วย3ยุทธศาสตร์ 1ยุทธศาสตร์การกู้ชาติ ซึ่งเราจะอธิบายกันนี่แหละครับที่จะต้องมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง มีเรือ100ลำ นะ ส่วนยุทธศาสตร์ที่2นั้น เมื่อเรือ100ลำเนี่ยเข้าไปในกรุงเทพไม่ใช่กรุงศรีนะมันคนละยุคกัน นะเข้าไปแล้วก็ ไปไล่ศัตรูในยุค AI นี่เป็นนอมินี กับพวกเทาๆ นะ การจะไล่ สิ่งที่เป็น นอมินีและเทาๆมันคือนามธรรมนะครับ นามธรรมมันไม่มีตัวตน แต่สมัยพระเจ้าตากหนึ่งนั้น ต้องรวบรวมไพร่พลถือมีดดาบ ใช่ไหมมีดดาบหอกธนูอะไรก็ได้ศาสตราวุธ ไปก็ไปไล่คนที่มันมาบุกประเทศมันก็มีตัวตนเหมือนกัน มายึดบ้านเมืองนะแล้วก็ ไปไล่คนอ่ะ ก็ใช้มีดดาบศาสตราวุธทั้งหลายอะไรเนี่ยแหละไปไล่อันนั้นก็ถูกต้องในยุคนั้น แต่พอในยุคนี้เขาไม่ได้ทำแบบสมัยโบราณไปยึดกันแบบนั้น เขามาในแบบนอมินี มาในแบบ เทาๆมีความสัมพันธ์กับ หน่วยงานราชการ นะ ผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยมันเกิดความเทาๆ นะ อันนี้คือศัตรูของประเทศ เพราะฉะนั้นก็ต้อง กำจัดออกไป เพราะความเทาๆ ทำอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยเทาๆเนี่ยครับมันทำให้ ประชาชนและประเทศชาติเสียโอกาสเสียความมั่งคั่งเสียความมั่นคง เพราะฉะนั้นถือเป็นศัตรูในยุค AI ที่ต้อง กำจัดไป แล้วตั้งประเทศไทยใหม่ ตั้งประเทศไทยใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นจะไม่มีประเทศไทยปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นประเทศไทยที่ ใช้คำว่าประเทศไทยตัวปลอมได้เลยนะ ท่านที่รักประเทศที่อาจจะโกรธนะอาจจะโกรธ ท่านไม่ต้องมาโกรธหรอกครับไม่ต้องเป็นดัดจริตอ่ะคือดัดจริตกันเยอะ รักชาติข้างชาติอะไรเงี้ยมันออกจะดัดจริตเกินไป ต้องมีสติ สติฮะต้องมีสติว่า ปัจจุบันเนี่ย ถ้าท่านคลั่งหรือดัดจริตมากท่านควรจะรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทย มันตั้งหลักประเทศมายังไงก่อเกิดยังไงสร้างประเทศยังไงมันใช่ไหมที่จะเป็นประเทศไทยที่ท่านควรจะคลั่งไคล้หวงแหนอะไรเงี้ย นะ มันก็เหมือน โจรใส่สูทอะนะ มา มาไล่พ่อท่านออกจากบ้านอ่ะสมมติท่านเป็นเจ้าของคฤหาสน์เนี่ยโจรอิสูรไล่พ่อออกจากบ้านท่านเป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่อง พ่อท่านก็ระหกระเหิดไปอยู่ <laughs> ข้างนอกแล้วในสุดเสียชีวิตโจรครองบ้านครองเมืองท่านอยู่กับโจรมาจนท่านรักโจรอ่ะ <coughs> โจรก็ให้ข้าวให้น้ำกิน จะเป็นบุญเป็นบุญเป็นคุณกัน ท่านก็รักโจร นั่นคือประเทศไทยที่ท่านคลั่งไคล้นั่นแหละครับ เข้าใจไหม มันไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงพูดกันอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าตัวจริงนั้น นอนติดเตียงอยู่สลบอยู่ นั่นคือตัวจริงนั่นคือสายของร.7แต่ไอ้สายของคณะราษฎรที่มันล้มร.7มันไม่ใช่ตัวจริง มันเป็นประเทศไทยตัวปลอม ที่ครองแล้วก็สืบต่อกันด้วยรัฐธรรมนูญ ใช้รัฐธรรมนูญสืบต่อกันมา20ฉบับ จึงเป็นตัวปลอม20ครั้ง เข้าใจไหมชัดเจนแจ่มแจ้งเคลียร์ไหมสำหรับท่านที่คลั่งประเทศรักชาติอย่างเงี้ย <laughs> ท่านต้องรู้อันนี้ท่านต้องเข้าใจอันนี้ความจริงมันเป็นแบบที่ผมอธิบายเนี่ยมันคือความจริงที่เป็นจริงๆหรือ reality นั่นเอง มันไม่ใช่ truth และไม่ใช่ fact อย่างที่เราได้ข้อมูลจากพวกสื่อทั้งหลายที่ท่านได้มาเนี่ยมันเป็นแค่ fact คือข้อเท็จมีทั้งเท็จทั้งจริงอ่ะท่านยังได้ข้อมูลแบบครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็หมกเม็ดอำพราง <coughs> ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วเกมการเมืองประเทศไทย ไม่พูดความจริงอ่ะ <laughs> นะเข้าใจแจ่มแจ้งเคลียร์ส่วนผมนี่พูด เคลียร์เปิดหมดเลย เปิดให้คุณเห็นชัดๆเลย นะนี่แหละจึงบอกว่าประเทศไทยตัวปลอมไง <laughs> แล้วท่านก็ดิ้นเราเลย <laughs> เอาละเข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่รักประเทศชาติอย่างสุดซึ้ง แต่ว่าท่านขาด องค์ความรู้ที่จะแยกแยะ ซึ่งคนไทยทั้งประเทศใช้คำว่าทั้งประเทศนะฮะ เพราะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห 99% น่ะเข้าใจผิด ไอ้ 1% เนี่ยเข้าใจถูกแล้วแถมไม่ถึง 1% ด้วยถ้าคิดจริงๆนะกลุ่มคนที่คิดอย่างผมเนี่ยที่รู้หลักเนี่ย มันมีไม่เกินไม่ถึงแสนเนี่ยไม่ถึงหมื่นนึง อย่างมากพันจำนวนพัน อย่างกลางๆจำนวนร้อยเนี่ยแค่นี้เอง เนี่ยมีแค่นี้มันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 1% ก็ไม่ได้นะ นั่นแหละเพราะฉะนั้น 99% ทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจผิด หลักเลิกอะไรไม่สนใจฉันจะปกครองใครยึดอำนาจก็ไปตามเฮไปตามเขา นั่นแหละ ที่ประเทศไทยไม่เคารพหลักสัจธรรมการปกครอง ผมจึงต้องทำคลิปอธิบาย10ข้อที่ประเทศไทยละเมิดนะฮะไม่เคารพหลักสัจธรรม ประเทศจึงได้เพี้ยนอยู่ทุกวันนี้โดยหาสาเหตุไม่เจอท่านแยกไม่ได้ ไม่มีทางแยกได้บอกได้เลยนะท่านไม่มีทางแยกได้เลยนะถ้าท่านไม่มีองค์ความรู้อย่างที่ กลุ่มพวกผมที่รู้กันเนี่ยนะ ท่านแยกไม่ได้ท่านไม่สามารถบอกได้เลยประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวจริงหรือตัวปลอมนั่นแหละที่นี่บอกได้เลยเป็นประเทศไทยตัวปลอม ตั้งอยู่บนแผ่นดินประเทศไทยของจริงๆตั้งอยู่บนแหลมทองจริงๆ แต่ตัวประเทศเนี่ยมันตัวเป็นจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นจิตวิญญาณที่ปลอม ถ้าให้เทียบง่ายๆอย่างภาษาชาวบ้านเข้าใจคือ มันตัวจริงสลบอยู่ ร่างกายตัวจริงสลบอยู่ติดเตียงมีวิญญาณบางอย่างมาเบียดเป็นผีเข้าผีสิงเข้าแล้วก็ เป็นคนอื่นไอ้ตัวจริงสลบอยู่ไม่รู้เรื่อง เหมือนเข้าทรงก็ได้เข้าทรงตัวจริงก็ถูกวิญญาณไหนมาเบียดมาแล้วก็อยู่ข้างๆไอ้ตัวเข้าทรงก็มาออกฤทธิ์ออกเดช อย่างนั้นนั่นแหละก็คือคณะราษฎรนั่นแหละมาเข้าทรงมาเบียดตัวจริงตัวจริงคือร.7ไอ้คณะราษฎรมาเบียดมาเข้าทรงแล้วก็ออกฤทธิ์ออกเดชแล้วก็ มาตั้ง20ครั้งแล้วก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญ20ฉบับนั่นแหละ เข้าใจยังเห็นภาพยังเคลียร์ไหมชัดไหม นะเอาละ นี่ไงผมจะนิสัยเสียอยู่เรื่อยเลยไม่เคยคุมอะ <laughs> ไม่คุมประเด็น ก็คลิปนี้ตั้งใจจะพูดเรื่อง <coughs> ขบวนกู้ชาติพระจักรสองซึ่งมีเรือ100ลำ ไปไล่ศัตรูที่เป็นนอมินีออกไปเพราะยุค AI ศัตรูมันไม่ได้ถือมีดดาบ มันเป็นนอมินีคุณต้องใช้อะไรไปไล่นอมินีคุณตอบเลย นะท่านก็ นึกไม่ออกนะเข้าใจนะ <laughs> แต่ยังไม่ทันพูดอะไรผมก็ ไปแตะเรื่องโน้นเรื่องนี้มันก็อธิบายกันไปอย่างเงี้ยมันจะมักจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะนอกลู่นอกทางไปเลย เอาละเข้าจุด เรือ100ลำทำไมเรือ100ลำก็เพราะพระเจ้าตากบันทึกไว้แล้วมีการบันทึกไว้แล้วเรือ100ลำ เราจะทำตาม ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากนั่นเองด้วยเรือ100ลำแต่ก็มีคนทำไปแล้วนะไอ้กรรมวิธีนี้แต่นั่นก็ทำเพื่อรำลึก ไม่ใช่ไม่มีใครทำนะมีทำกองทัพเรือเนี่ยทำรู้สึกจะทำเรือมั้ง ทำก็เพียงแค่เป็นแค่รำลึกนะกองทัพเรือเพราะกองทัพเรือเขาอยู่กับพระเจ้าตาก เพราะว่าที่ตั้งเขาก็อยู่ที่ตรงที่พระเจ้าตากตั้งนั่นแหละครับ นะที่พระราชวังเดิมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นกองทัพเรือก็ทำเพื่อรำลึกแค่นั้นเองเขาทำเพื่อรำลึกที่ผ่านมานะ แต่ของผมเนี่ย มันเป็นการ ใช้ยุทธศาสตร์เลยไปทำของจริง มันเป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องกู้ชาติตามรอยของจริง เพราะนั้นเรือต้อง100ลำ และเรือ100ลำเนี่ย80ลำผมให้เป็นของจังหวัดเพราะแต่ละจังหวัดต้องรวบรวมใบแสดงเจตจำนงจากทุกๆตำบล นะแล้วตัวตำบลก็ต้องรวบรวมจากบ้านแต่ละหลัง เพราะนั้นบ้านแต่ละหลังเจ้าบ้านก็ต้องไปบอกลูกบ้านนั่นเอง เจ้าบ้านบอกลูกบ้าน ผมมีเงินให้เจ้าบ้านนะ คนที่ในสมุดทะเบียนบ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้านนะ ขอให้ท่านทำหน้าที่ ไปกระตุ้นลูกบ้านไปบอกลูกบ้าน บอกว่า เราต้องตาหูตาสว่างต้องอัปเดตยกระดับแล้ว เราต้องใช้บ้านของเราเนี่ยบ้านของเราเนี่ย <coughs> เจ้าบ้านต้องไปพูดไปบอกยกระดับบ้าน เพราะถือว่าท่านเป็นเหมือนเป็นประมุขของบ้านหรือเป็นนายกรัฐมนตรีของบ้าน หรือเป็นกษัตริย์ของบ้านก็ได้เข้าใจไหม ในพื้นที่บ้านของท่านอ่ะที่มีโฉนดและตาคุดรับรองอ่ะ ท่านเปรียบเสมือนกับเป็น กษัตริย์เป็น <coughs> นายกเป็นประธานาธิบดี เป็นหัวหน้าบ้านเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ท่านจะต้อง คุยกับลูกบ้าน บอกว่าเฮ้ย เรามันต้อง ทำการอัปเดตบ้านแล้วนะ ยกระดับบ้านแล้วก็ยกระดับพวกแกด้วยที่เป็นลูกบ้านมาอาศัยบ้านเลขที่นี้อยู่